ครับท่านผู้ชมนะฮะวันนี้เราก็แอบมาดูสวนของบรรจงลงสวนนั่ง <laughs> นะครับปกติแกนี่พาเราไปดูสวนที่ดูแลนู่นนี่นั่นดีตลอดวันนี้มีหลายเรื่องที่ต้องมาพิสูจน์ว่าแล้วสวนพี่บรรจง มีสภาพเป็นยังไงทุเรียนเป็นยังไงแต่ตอนนี้ก็คือเราเห็นลูกแรกเราก็โอเคแล้ว <laughs> โอ้โห นะครับ เป็นไง เดี๋ยวเรามาสอบถามหน่อยว่าทำไมทุเรียนลูกกลมสวยขนาดนี้เดี๋ยวหาก่อนเมื่อกี้ได้ยินเสียงหัวเราะอยู่นะ เอฟ ซี แวบๆอยู่ นั่นไงครับม่วงๆโอ้สวัสดีครับพี่
ม่วงๆ สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่ะ เราไม่ได้ไปลุยสวนคนอื่นนะวันนี้
วันนี้มา
ลุยสวนพี่เลยก่อน
คือวันนี้มาดูว่าของตัวเอง เป็นต้นแบบเป็นยังไงมั่ง
ในฐานะเป็นซานโฮโมเดลเต็มตัว ต้องดูว่าต้นตำรับซานโฮเนี่ยเป็นยังไงอ้าว
<laughs> เป็นยังไงบ้าง
ที่ว่าไปถ่ายแปลงนั้นแปลงนี้ลูกเขากลมบล็อกเป็นไงพี่
เนี่ย
แล้วลูกเราเนี่ยกลมปะเนี่ย
ลูกเราก็กลมครับภูนี่
กลมปะเนี่ย เอฟ ซี เอฟ ซี ว่ากลมไหม เฮ้ยทำไมมันเขียวสวยแตกๆเนี่ย
เขียวสวยเขียวเรียน
ระเบิดอีกแล้วเหรอ
เรียนเขียวสวย
อ่า
มองมันจะสวยมากเลย ภูนี่มันขึ้นลูกขึ้นภูได้ ได้สวยมากภูเหมือน เหมือนว่าอ่าง่ายๆภูนี่แทบจะระเบิดอะ
โอ้เรา เราเอาแต่กิ่งบนเหรอพี่ลูกอะติดเต็มเลยกิ่งบน
คือมันเป็นตรงนั้นไงเราก็ไว้ตรงนั้นไงมันไม่มีข้างล่าง
อ๋อของเรานี่มันไปออกอยู่ข้างบนเยอะนะ
ใช่ฮะปีนี้มันออกยากก็เลยออกข้างบน
อืม ถามพี่บรรจงหน่อยเห็นว่าตอนนี้ปุ๋ยพี่บรรจงดังเหลือเกินที่เอาไปใช้ให้กับแปลงสมาชิกของเรา
ครับของเอ่อของทนายพี่ทนาย
ลามไปถึงมังคุด
ใช่มังคุดลูกใหญ่
เห็นส่งรูปมังคุดอะไรมากันวันนี้เป็นยังไงพี่
ครับโอ้โหลูกใหญ่มากขนาดใส่มังคุดแค่นิดหน่อยนะแค่มันไม่กี่กรัมนะ
พี่ถอยมาได้ใบมันจะเกะกะโดนหัวพี่ไหมเนี่ย
อ่าฮะ
หรือจะหรือจะบังลูกหรือจะโชว์ลูกเอ๊ยยังไงเนี่ย เอาไงดีเลือกเอาคนหรือเอาลูกดีเรา
<laughs> เอาคนลูกดีโชว์ใบได้โชว์ลูกไง
เอาโชว์ลูกกับคนแอบไปใต้ต้นไม้ก็ได้ <laughs> นะ
เออคนแอบ <laughs>
มังคุดเนี่ยผมเห็นว่าถือนี่ลูกเบิ้ลเริ่มมาเต๋อเลย
ใช่ฮะขนาดเขา ขนาดแม่ของแม่พอเอทนายเนี่ยเขาเอาแอบไปใส่หน่อยๆเหลือๆใช่ก็ยังก็ยังลูกโตอ่ะลองใส่แบบว่าเหมือนทุเรียนนี่
อ๋อไม่ดา
คงจะสามสี่ลูกกี่กิโลอ่ะประมาณนั้นน่ะ
เห็น เห็นเขาเก็บกันกิโลสองกิโลนี่แกเก็บเป็นตะกร้า
มันตะกร้าแล้วอ่ะโอ้โหเร็ว
ไม่น่าเชื่อ
มันเร็วมันเร็ว
แล้วตอนนี้ยังยังร้อยกว่าบาทอยู่นะราคา
ก็เหมือน จะร้อยกว่าบาท
ก็คือได้อานิสงส์ปุ๋ยตัวนี้เหรอ
ใช่ครับ
สิบสองหกสิบสอง
ใช่ครับ
แล้วแล้วพี่ได้ถามแม่แกใส่ไปกี่ครั้งยังไงอะไรยังไง
ก็เขาใส่ทุเรียนไป ครั้งหนึ่งครั้งแรกก็ส่งผลแล้วให้ลูกดีโตขึ้น
ครั้งแรกเราไปถ่ายแล้ว
ใช่
แล้วตัดตัดวันที่เราถ่ายพอดี
ใช่ครับ
นั่นคือครั้งเดียว
ครั้งเดียว
และครั้งที่สองใส่ยัง
ครั้งที่สองใส่แล้วครับ
อืม
ก็เดี๋ยวว่าวันที่ยี่สิบเจ็ดหรือยี่สิบแปดก็จะไปตัดเนี่ยอยากรู้ว่ามันจะโตขนาดไหนแต่ว่าเขาบอกโตดีกว่าเดิมเยอะ
อ๋อ เดี๋ยว
ใช่ฮะผม
มันมีโอกาสเราจะระเบิดเถิดเทิงลูกแตกไหมพี่หรือไง
มันคือของของของเราดีมันมีแคลเซียมอย่างเงี้ยมีบอรอนอ่ะมันสามารถยืดหยุ่นได้มันไม่ระเบิดหรอกแต่ว่ามันขยายให้เรา
อ่า ครับ
ได้น้ำหนักได้ภูสวย
ต้องบอก เอฟ ซี ก่อนว่าสูตร สิบสอง หกสิบสอง เนี่ยคือมันจะขยายเปลือกกับเนื้อพร้อมกัน ฉะนั้นฉะนั้นคือมันมีความ balance ในการโตออกมา
ใช่ครับ
นะคือสูตรเขาจะไม่ซับซ้อนอ่ะไม่ได้ไม่ได้มีการผสมอะไรเยอะ
คือของเขามันดีอย่างมันนะช่วยภูใช้เปลือกและแถมช่วยเนื้อด้วย
เออ
เนื้อสีเข้าเร็วด้วยดี
เนื้อสีเข้าเร็วเพราะมีอะมิโน
ใช่มันดีหลายอย่างในหนึ่งในหนึ่งเดียวคือไม่ต้องเราไม่ต้องไปหาหลายอย่างมาใส่
เออนี่คน
ก็สะดวกสบาย
คนตัดชอบเลยดิกรีดมาเนื้อสีเข้าเนี่ย
ใช่ เนื้อสวนเนื้อเรียบไง
เนื้อเรียบ
ใช่ฮะ
เออแล้วก็ทำทำเปลือกทำลูกขยายไปพร้อมกันก็จะไม่ค่อยยุ่งยากเพราะว่าตัวนี้สูตรเขาก็ค่อนข้างจะลงตัวแล้วนะครับทีนี้ถามของพี่บรรจงแล้วว่าของเราเนี่ยมันระยะอะไรยังไงจะได้ขายเมื่อไหร่เขาบ้าง
ของผมนะที่ว่ามันอาจจะโตไม่เท่าที่ว่าเขาใส่หลายหนนะของผมมันรู้จักช้าคือมามาช้าไปเหมือนว่าอะไรที่มาช้าแต่ครั้งเดียวก็ยังโตขนาดเนี้ยถ้าใส่หลายครั้งคงจะเหมือนสี่หกสี่ห้าหกสี่ห้าหกไปทุกทุกลูกอะประมาณนั้นน่ะ
อ่าต้องบอกว่าผู้ดูแลเนี่ยได้ปุ๋ยมาช้า
มาช้า
กว่าส่วนที่ไปดูแล
คือไอ้ส่วนที่ดูแลเราดูแลเขาเยอะนะของเรานี่ทีหลังก็ได้อะไรเงี้ยมันก็เลยประมาณนี้ประมาณนี้ลูกประมาณนี้แต่ว่า
เออ
ก็ลงกล่องได้หมดอะแหละ
เออเออเออ
ได้หมดแต่ของเขาดีไงใส่หนที่ผมใส่หนเดียวหนที่สองยังได้แค่สองวัน
อืม
ก็ยังก็ยังไม่ได้กินไหมสองหนที่สองก็ยังน้อยต้องอย่างน้อยต้องอาทิตย์หนึ่งอ่ะ
อาทิตย์หนึ่งอาทิตย์หนึ่ง
ใช่อาทิตย์หนึ่งถึงจะส่งผลที่เราเห็นชัดได้ชัดอ่ะ
เออเออเออแต่ทีนี้ถามถามว่าสิ่งที่เรามองเห็นว่าถ้าเป็นปุ๋ยสูตรเนี้ยคือแต่ก่อนนะที่เราต้องใส่สูตรนั้นสูตรนี้เลี่ยงเรียงไปเรื่อย
ใช่ ใส่ไรสูตร
กับสูตรนี้ทีเดียวเลยมันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรต่างกันยังไงบ้างพี่
คือไอ้สูตรที่เราใช้ไรสูตรเนี่ยมันก็ใช้เวลามันอะจะขยายมันก็ต้องสร้างมันจะช้าฝ่านี่มันทีเดียวมันจบเลยไงมันต้องมาตั้ง
อื
อ่ะสูตรนี้ใช้เวลากี่วันสูตรนี้เวลากี่วัน
ม เออเออเออ
กว่าจะโตแล้วอ่ะสูตรนี้เราสูตรสุดท้ายเนี่ยคือทำสีด้วยทำเนื้อด้วยมันก็ใช้หลายอย่างไงอันนี้ก็ทีเดียวจบเลย
อืม
ทั้งเนื้อทั้งภูทั้งทุกอย่างทั้งสีพร้อมเลยไม่ต้องมาหลายสูตรแล้วก็เปลืองก็มีต้นเปลืองต้นทุนด้วยอันนี้ทีเดียวมัน
ครับ อ๋อมันต้องซื้อหลายสูตรเก็บไว้
หลายสูตรหลายสูตรเมื่อเวลาเราใช้มันเป็นสี่ห้าสูตรเงี้ยเราซื้ออันเดียวจบเลยไม่ต้องไปใช้หลายสูตร
อ่า ต้อง อธิบาย เอฟ ซี เพิ่มเติม
ใช่คืออันเนี้ยมันสามารถใช้
หกสิบวัน
ประมาณหกสิบวันเจ็ดสิบวันแปดสิบวันเก้าสิบวันใช้สี่หนอ่ะดีเลยคือทรงสวยสีดี
สีสีมาเหลืองเลย
มาเหลืองเลยเราไม่ต้องไปหาหาปุ๋ยที่เร่งสีไม่ต้องเลยไม่ต้องเลยไม่ต้องเลยไม่ต้องฉีดเลยไม่ต้องเร่งสีช่วยเลย
ถ้าถ้าใช้สี่รอบ เร่งสีไม่ต้องฉีดไม่ต้องฉีดเร่งสีช่วย เดี๋ยวบอก เอฟ ซี เอฟ ซี มือใหม่จะงงว่าเอ๊ะทำไมปุ๋ยขึ้นลูกมันต้องหลายสูตร
ใช่แต่นี่อันนี้มันสูตรเดียวจบเลย
เขาจะเขาจะงงว่ามันมีต้องสูตรสร้างเม็ดสูตรสร้างเปลือก
ใช่เรา สร้างเปลือก
แล้วก็สูตรสร้างเนื้อสูตรขยายภู
สร้างเนื้อ ใช่ ใช่
เราลองไป search อินเทอร์เน็ตก็ได้ถ้าเราบอกว่าสูตรขึ้นปุ๋ยขึ้นลูกทุเรียน
ใช่
สังเกตบางบางบางสวนที่เขาจะใช้เนี่ยโอ้โหสามสี่สูตรเรียงเลยนะ
สี่สูตรเลยแหละคือ
แต่ของแต่ของเราเนี่ยตั้งแต่หกสิบวัน
ใช่หกสิบวัน
สูตรเดียวลากยาวเลย
ลากยาวถึงตอนตัดเลยถึงตัดเลย
สะดวกสบาย อื มนะครับแล้วก็เราลองลากกันแล้วก็ดิไซส์กลมๆแต่ว่า
ใช่ฮะ
ของเราจะมาใช้ช่วงสักเจ็ดแปดสิบวันขึ้นมาเนาะ
ใช่ใช่เราใส่ช้าเจ็ดสิบห้าวันเจ็ดสิบห้าวัน
เพราะเพราะปุ๋ยมาถึงแถวตะวันออกนี่ช้า
มา ช้า
นะครับ
คือถ้ามาเร็วกว่านี้คงจะทุกลูกจะใหญ่หมดอะไม่มีเล็กกว่านี้คือมา
เห็นเห็น เห็นว่าป๊อกแป๊กที่มันมันนอนเป็นเป็ดอยู่มันก็
ภูแบบว่าจะระเบิดอะภู
มันเป็นปลาปักกระเป้ามาเลยเหรอพี่
ใช่ฮะ คือว่าเราว่าจะเม็ดเล็กๆเนี่ยได้เป็นแบบ
เออ
คนกินอิ่มเลย
จะไอ้ที่ว่าจะเก็บไว้กินใส่จะเอาไปขายแล้วมั้งดู
ใช่มันภูใหญ่เลยมันมันภูใหญ่เลย
ดูดูทรง เดี๋ยวเราจะไปดูเพราะว่าเราเดินผ่านมาเห็นต้นหนึ่งไอ้ป๊อกแป๊กนอนนอนนอนเอ้งเต้งอยู่โอ้โหมันอ้วนเหลือเกินล่ะ
นะ มันภูเป่งมากไงมันใหญ่มันขยายภูใหญ่เนื้อได้มากเลย
เอางี้พี่บรรจงสรุปว่าเดี๋ยว ฤดูการถัดไป สมาชิกที่เราดูแลอยู่มันจะง่ายขึ้นในการใช้ใช้สูตรปุ๋ยนะ
ใช่จะง่ายขึ้นเราเราเขาจะง่ายขึ้นไม่ต้องไปหาอะไรสูตรมาอะไรลงในสวนเดียว
อืม อ่ะหลังจากเก็บเสร็จเลยเอาไงพี่เก็บขายเรียบร้อยแล้ว
คือสมมติเราจะเก็บขายไหมเราก็ต้องใส่ปุ๋ยทำใบก่อน
อืม
ก่อนสิบวันก่อนตัดเนี้ยเราต้องรู้ว่าเราตัดวันไหนเวลาไหนเราต้องรู้แน่นอน
อ่า
อ่าแล้วก็ถอยมาลามาสิบวันใส่ปุ๋ยทำใบก่อนก่อนจะตัด
ทำใบจะเป็นสิบสองสามสาม
สิบสองสามสาม
กระสอบเขียว
ครับ
อันนี้กระสอบฟ้า
คือเราใส่ต้นประมาณหนึ่งกิโล
อื
ประมาณนั้นแต่ว่าถ้าสมมติว่าถ้าลูกเราน้อยเงี้ยเราใส่
ม
drop ลงมาครึ่งโลพอถ้าห้าสิบลูกขึ้นไปใส่หนึ่งโล มันจะโตสวยดีถ้าเราใส่น้อยไปลูกจะเล็กไงเราถ้าเราห้าสิบลูกขึ้นไปนะใส่หนึ่งโลเนี่ยมันจะโตดีใช่ถ้ามันน้อยไปเราก็
อ่า มันจะโตดี
drop ลงมาครึ่งโลพอ
ครับ อ่าแล้วปุ๋ยตระกูลนี้นะครับเป็นปุ๋ยอะมิโนเนี่ยยับยั้งชั่งใจในการใส่กันหน่อย
มัน จะฮะใส่แล้วมันโตดีมัน
มันโตแล้วใบบางคนบอกโหใบมาไม่หยุด
เพราะว่าสูตรทำใบใบมันจะยืดยาวไปเรื่อยเลย
มันจะมันจะทั้งแตกยอดออกมาแล้วแตกตาข้างออกมาเยอะก็ก็ต้องค่อยๆใส่กันเอานะครับฉะนั้นในสูตรปุ๋ยทุเรียนเราตอนนี้เราเรามองว่าสองสูตรเนี่ย มันเพียงพอแล้ว นะฮะทำใบก็จะเป็นสิบสองสาม สาม ส่วนจังหวะขึ้นลูกก็สิบสองหกสิบสองก็ง่ายง่ายขึ้นไหม
จะง่ายขึ้นนะ
ในการทำสวนเรา
คือการทำสวนเหมือนว่าเราไปบอกชาวสวนนะชาวสวนก็มันแลสะดวกดีไม่ต้องไป
มือใหม่จะง่าย
ใช่มือใหม่เขาไม่ต้องไปเครียดว่าเออสูตรนี้มันจะโตไหมอะไรไหมเงี้ยเราก็ไปบอกเขาอันนี้มันโตแน่นอนอยู่แล้ว
อ่า
เพราะของเราใช้มาแล้วมันโต
ครับ
คือเราไปสวนคนอื่นเขาก็โตดีทุกทุกสวน
คือส่วนที่ใช้ตามแนวทางของเราเนี่ยมันโตดีหมดแหละ
โตดีหมด
นะครับเราก็เลยไม่ต้องมาดูสวนตัวเองว่าเฮ้ยพี่บรรจง แหมไปดูสวนนั้นสวนนี้โตดีจังนะได้สวนพี่มันโตกับเขาหรือเปล่า
<laughs>
อ่ะเราก็มาดูแล้วยังมีอีกหลายเรื่องเดี๋ยวต้องดูเดี๋ยวเราจะทยอยถ่ายคลิปถัดไปเช่นฟื้นต้นป่วยแล้วต้น
ใช่ครับ ใช่ฟื้นต้นป่วย
โตใหญ่แตกเต็มไปหมดเลย
ครับ
มันจะเหมือนพี่ทนายหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวเราต้องดูแล้วก็จะมีการฉีดมังคุดมั่งฉีดอะไรมั่งโอ้โหหลายคลิปเลยเพราะว่าของ
ครับ ใช่ครับ
พี่บรรจงนี่ก็ทำเต็มรูปแบบของของซานโฮโมเดลเลยนะครับแล้วเห็นว่าได้เรื่องทุกทุกอย่างเลย
ครับ
มังคุดมังคุดก็มาแล้ว
ตอบ คือดีทุกเรื่องตอบโจทย์ทุกเรื่องเลยที่ของซันโปเฮลซันซานโปของเขา
เออเห็น เออซันโฮพี่
เออซานโฮเออซานโฮ
อ่า
ซานโฮโปรแคลโปรแคปของเขาดี
โปรแคโปรแคปสิงห์ใหญ่
สิงห์ใหญ่
นะแล้วก็มีพวกทางใบสองตัว ไอ ไนน์ Turbo Plant ก็จะง่ายๆประมาณนี้ของเราไม่มีอะไรถ้าในสวนปาล์มพืชไร่ก็มีกินไม้
ใช่กินไหม
อ่าเป็นยิปซัมบวกโดโลไมต์นะครับคือสินค้าเรามีไม่ไม่กี่ตัวแต่ว่าเป็นสินค้าที่
มีคุณ
จำเป็นต้องใช้แหละและมีคุณภาพ
มันมันมีคุณภาพสินค้าทุกตัวมีคุณภาพหมดอ่ะ
คือเราทำออกมาให้ให้ง่ายอ่ะเอาง่ายๆอย่างเช่นกินไม้ ปกติชาวสวนปาล์มต้องหว่านโดโลไมต์เติม แมกนีเซียมเติมโบรอนหรืออะไรเงี้ยเราก็ทำกินไม้ที่เป็นยิปซัมบวกโดโลไมต์ไปเลย
ใช่ใช่ คือมัน มันจบในกระสอบเดียว
มันจบ
ใช่ฮะ
หรือถ้าคุณอยากจะได้โบรอนบวกแมกนีเซียมก็ใส่โปรแคปไปเลย
ใช่โปรแคป
โปรแคปมีทั้งแคลเซียมแมกนีเซียมกำมะถัน
เซียมแมกนีเซียม โบรอน
โบรอน
เนี่ย
ก็จบทีเดียวช่วงปาล์มแทงยอดแทงดอกก็ฉีดไอไนเทอร์แฟนสองตัวจบน้ำมันทะลักทลายเห็นไหมสินค้าเราก็จะออกมาในแนวที่ว่าทำให้เราใช้งานง่ายขึ้นแล้วก็จำนวนชิ้นมันลดลง
ครับ
เนาะ
ใช่ฮะ
ไม่งั้นเกษตรกรสต็อกโอ้โห
ชาวสวนก็เข้าใจง่ายไงเราเราบอกเขาเข้าใจง่าย เขาไม่ต้องยุ่งยากกับที่ว่ามันก็ทำเองเราบอกเขาเขาก็ทำเขาแนะนำสินค้าเขาก็เข้าใจง่าย ไม่ต้องมาไอ้อย่างงู้นอย่างนี้หลายอย่างเขาก็งงว่ามันทำไมต้องใช้หลายสูตรด้วยอะไรเงี้ย
อ่า
อ่ามันง่ายๆกว่า
ฉะนั้นวันนี้เราพามาดูปุ๋ยกลมๆแล้วเดี๋ยวเราจะอินเสิร์ตภาพรวมให้เนาะ เอฟ ซี เดี๋ยวมีอีกถ่ายหลายคลิป นะพี่บรรจงเดี๋ยวเราไปดูอีก
ครับ
ในเรื่องของต้นแตกกันไป เอฟซี
ครับผม
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเกษตรโซลูชันและเกษตรติดเทอร์โบด้วยนะคะ ฝากด้วยค่ะ ด้วยค่ะ